คุณบ่ฮู้มันน่ะ
นั่นหักแก เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ย
ยางแล้วรอบนี้ ยกข้างหลังเลยนะ ปล่อย ปล่อย เอาขึ้นนะ เอายัง
ได้ตำบักหุ่งมาเลย
มาแล้ว
ก้อยปลาซิว
นะครับ นี่ครับ
มาเด้อกินข้าว
มะกล้วยนะ มันจะบ่ถึงเลยผักนะ
แน่นอนหำเนาะ เออ
มื้อนี้ได้กินแล้วเด้อ
แซ่บ
เออ